สวัสดีค่ะจุมนะคะจากช่อง Hana club นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเบาๆนิดนึง วันนี้ไม่ไม่หนักนะคะ เบาๆหน่อยก็ จะคุยเรื่องลูกค้าลูกค้านานาชาติที่มาที่ร้านสตรอเบอรี่นะคะในวันนี้ก็มีเรื่องให้ได้ระทึกได้ตกใจกันนิดนึง ลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยก็จะมีหลายเชื้อชาติมากเลยนะคะก็จะมีทั้งคนญี่ปุ่น คนเกาหลี คนจีน คนไต้หวัน คนฮ่องกง คน แถวโซนอินเดีย อินเดียก็ไม่รู้ประเทศไหนหน้าตาเหมือนกันหมดนะทางทางโซนอินเดียบังกลาเทศเนปาลอะไรพวกนั้นอ่ะเขาจะหน้าตาเหมือนเหมือนกันนะคะ อ่าคราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่าลักษณะนิสัยการซื้อของของลูกค้านะคะ อ่าที่ได้เจอเยอะๆอ่าที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยอ่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเราจะรับมือง่ายที่สุดนะรับมือง่ายเพราะว่าเรารู้จักนิสัยของคนญี่ปุ่นดี มันก็จะอยู่ในอ่าไม่ไม่หวือหวาอะไรไม่แปลกไม่แปลกประหลาดไม่อะไรมากมาย แต่ก็จะนานๆทีจะมีเคสแปลกๆเข้ามา แต่ว่าโดยส่วนมากมันก็จะไม่ยากไงเออคนญี่ปุ่นนี่ก็ อันนี้คือรับมือง่ายที่สุดอ่าแล้วก็ต่อมา คนเกาหลี เกาหลีก็เป็นเกาหลีเกาหลีใต้นะไม่ใช่เกาหลีเหนือนะ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นเกาหลีใต้ที่อยู่แถวเนี้ยคนเกาหลีนี่ก็จะเอ่อ ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคนเกาหลีเขาจะมาซื้อเขาจะไม่มีการต่อราคานะคะไม่มีการต่อราคาแม้แม้ว่าเขาจะมาเข้ามาเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะไม่มีการต่อราคาเขาก็จะถามแล้วว่า อันไหนมันหวานหรืออะไรเงี้ยเขาจะถาม แต่ว่า เราก็จะฟังออกนะคะสำเนียงสำเนียงเกาหลีเนี่ยคนเกาหลีพูดภาษาญี่ปุ่นมันก็จะสำเนียงแบบนี้แหละ เอ่อส่วนคนไทยพูดภาษาญี่ปุ่นก็จะสำเนียงอีกแบบนึงอย่างคนจีนพูดภาษาญี่ปุ่นก็จะอีกสำเนียงนึงมันจะฟังออกนะคะมันจะฟังออก อย่างฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยอ่าฟิลิปปินส์นี่ก็จะฟังง่าย ฟังง่ายว่าเออเนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์พูดสำเนียงแบบเนี้ยคือเวลาเราอยู่นานๆเนี่ยเราเราจะรู้ไงว่าสำเนียงมันคนประเทศไหนมันก็จะพูดสำเนียงนั้นแหละ มันก็ถึงแม้ว่าจะพูดภาษาญี่ปุ่น แต่มันก็จะไม่เหมือนคนญี่ปุ่นพูดไง เออ คนคนเกาหลีนี่จะไม่ยาก เขาอาจจะถามแค่ว่า เออมันอร่อยไหมหรืออะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีแบบแบบที่หลงเข้ามาแบบ เออเขาเขาเข้ามาเขาจะมาส่งไปรษณีย์อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันมันแพงไปอะไรเงี้ย มันแพงไปเราก็เออก็ไม่เป็นไรเราก็แนะนำให้เข้าไปให้เขาไปซื้อที่ที่ซูเปอร์หรืออะไรเงี้ย ไปซื้อที่ซูเปอร์หรือไม่ก็ไปซื้อตามร้านขายผักอะไรเงี้ย ถ้าอยากจะส่งไปรษณีย์แบบถูกๆนะเราก็บอกเขานะคะ เพราะว่าการส่งไปรษณีย์เนี่ยมันก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันจะมีการเอ่อมันมีการ packaging ที่แตกต่างจากการซื้อมาซื้อที่ร้านนะคะ มันวัสดุที่ใช้ในการส่งมันก็มีทั้งกล่องแล้วก็ข้างในที่มันจะต้องมีการแพ็กเกจที่ที่ให้มันไม่ ไม่ไม่ช้ำอ่ะนะคะเออมันก็จะราคามันก็จะ up ขึ้นมานิดนึง คนเกาหลีก็จะมีแบบ มันแพงอะไรเงี้ยเขาก็คงไม่เคยส่งนะ แล้วก็ ก็แนะนำเขาไปให้ไปส่งตาม ซูเปอร์ซื้อจากซูเปอร์แล้วก็ส่งหรือไม่ก็ไปซื้อตามร้านขายผักแล้วก็ส่งเนี่ยอันนั้นก็จะถูกที่สุดนะคะแต่ว่าไม่ได้รับประกันความ หวานหรือว่าความสดความอะไรไม่ไม่รู้นะคะแต่ถ้าอยากส่งแบบถูกๆก็แนะนำเขาไปนะคะ เกาหลีเนี่ยก็จะนานๆก็จะมีเจอเคสแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อมาก็คนจีนคนจีนนี่ก็จะแบบ มาครั้งแรกนี่จะมาต่อราคานะมาต่อราคาเอ่อต่อราคาให้ได้ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาครั้งที่สองครั้งที่สามนี่ก็จะไม่ ไม่ต่อละเออแต่คนจีนเนี่ยจะจุกจิกแบบว่า ขอให้ฉันเอาดีๆเอาเอาหวานหวานเอาถ้าส่งไปรษณีย์จะต้องส่งให้ฉันอันหวานหวานอะไรเงี้ยคนจีนจะเป็นแบบนี้นะขอให้ได้พูดเออแต่เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายก็ก็ฟังฟังหูไว้หูไงฟังแล้วก็ให้ก็ก็รับปากแค่นั้นไม่ต้องไปไปต่ออะไรเขามากนะคนไม่ไปไม่ต้องไปพูดตอบอะไรมากมายบางทีเขาอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องในช้ำนะ <laughs> แต่ขอให้เขาได้พูดไงเขาได้พูดว่าเออเนี่ยเขาอยากได้หวานหวานส่งไปรษณีย์ไปให้เพื่อนเขาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เขาอยากจะซื้อแบบเออสตรอเบอรี่หวานหวานอันไหนอะไรเงี้ยเออเขาก็จะมาเนี่ยแล้วก็อาจจะมีถ้ามาครั้งแรกก็จะมาต่อราคาด้วยนะคนจีนอ่ะเออมาต่อราคาแต่ถ้าถ้าเขามาครั้งที่สองที่สามแล้วเขาจะรู้เขาพอเขารู้ว่าเราไม่สามารถลดให้ได้นะไม่ลดนะเออถ้าถ้าลดก็ต้องลดกันทุกคนสิเออมันมันไม่เหมือนกันนะคะซื้อของที่ญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องไปต่อราคาเขานะนอกจากเราจะไปซื้อของที่แบบของใหญ่ๆแบบ สร้างบ้านอะไรเงี้ยซื้อรถอะไรที่มันเป็นหลักพันใบแบบหลายร้อยใบอะไรเงี้ยก็ไปต่อ option พิเศษหรือว่าอะไรเงี้ยเขามันก็จะเขาจะมีให้เราบ้างแต่ว่าถ้าเป็นของที่ไม่ได้แพงอะไรของสตรอเบอรี่หรือไปซื้อของเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ต้องไปต่อราคาเขานะซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรเงี้ยเขาไม่ลดให้เรานะ <laughs> เขาไม่ไม่ลดถ้าลดก็ต้องลดทุกคนอะไรเงี้ยราคานี่คือราคาที่เขา ตั้งขายคือไม่ใช่ราคาบอกผ่านนะไม่ต้องไปต่อราคาเขาอืมคนจีนก็จะมาต่อราคาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ลดให้ไม่ได้ไงเออก็ มันก็จะมีแบบพวกนักศึกษาตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยที่จะมีคนจีนคนต่างชาติมาเรียนเยอะนะฝรั่งก็มานะมหาวิทยาลัยที่โทเนี่ยเนี่ยมันมีเขาก็มา มาเรียนไงแถวเนี้ยมันจะมีเยอะนักศึกษาโอ้โหแบบ มันจะมีแถวเนี้ยมันจะมีห้องห้องเช่าห้องพักของนักศึกษาเออมีมีเต็มเหมือนในโทเนี่ยในนารูโตะอะไรเงี้ยมันมีไงเออนักศึกษาก็เขาก็จะมาซื้อสตรอเบอรี่เงี้ยโดยเฉพาะนักศึกษาคนจีนนะคนนักศึกษาคนจีนจะเยอะที่สุดเออก็จะมาซื้อสตรอเบอรี่ พวกคนจีนเนี่ยเขาก็จะมาซื้อแบบถูกๆอ่ะ เออเขาจะมาซื้อสตรอเบอรี่ทำแยมไปกินอะไรเงี้ยอืมแต่ถ้าถ้าพวกที่มาซื้อแบบของดีๆหน่อยของราคาพันหกร้อยเยนค่ะราคาสองพันห้าร้อยเยนเนี่ย บางทีเขาก็มาต่อราคาเรานะแต่ว่าเราไม่ต้องไปลดให้เขาเออไม่ต้องไปลดแล้วครั้งที่สองมาครั้งที่สองเขาก็ไม่มาต่อเราแล้วอืมคนจีนก็ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเป็น เป็นนิสัยของเขาแล้วก็เวลาเขามากันสองคนเนี่ยนะเขาก็จะส่งเสียงภาษาจีนเขานะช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 ะเขาอันนี้มันไม่ดีอันนี้มันไม่ดีเขาก็ยังพูดกันอะไรแต่ว่าเราเราเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเราจะรำคาญ ฟังไม่รู้เรื่องนะคะอ่าใช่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 เขาพูดเหมือนเขาด่ากันนะนะเราฟังไม่รู้เรื่องไง แต่ก็คือเขาพูดกันแหละว่าอันนี้มันจะดีอันนี้มันจะไม่ดีอันนี้มันแพงมันถูกมันแพงอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดไปประมาณนี้แหละคนจีนนะ แล้วก็คนจีนก็จะเป็นลูกค้าที่มารู้สึกว่าจะมาเยอะที่สุดนะคนจีนกับเกาหลีนะนี่จะมาเยอะที่สุดเพราะว่าคนต่างชาติ คนต่างชาตินี่ ถ้าเป็นพวก ในในบรรดาคนต่างชาติพวกจีนเกาหลีฟิลิปปินส์หรือคน คนไทยหรือคนอะไรเวียดนามหรืออะไรเงี้ย ก็ที่มาซื้อสตรอเบอรี่นี่ก็คือคนจีนจะมาซื้อเยอะที่สุดนะจีนว่าคนจีนอยู่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะเยอะเยอะมากอืมอะไร แล้วก็คนจีนก็จะมีพวกนักพวกที่มาฝึกงานนะคะเป็นคนงานมาฝึกงานเนี่ยเขาก็จะปั่นจักรยานผ่านผ่านหน้าร้านเราเขามาจากคุจุคุริมันห่างกันเป็นสิบกิโลเลยนะเขาปั่นจักรยานเพื่อที่จะมาซื้อของนะคะเพื่อที่จะมาซื้อของที่อำเภอเราอำเภอโทเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่เมืองคุจุคุริเนี่ยมันอาจจะมีร้านรวงอะไรไม่มากเท่าที่โทกันนี่ไงเขาก็จะมาปั่นจักรยานมานะมาเป็นกลุ่มเป็นแถวเลยอ่าเขาจะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคนจีนอ่ะมากันเป็นสิบคน แบบห้าคนคือจะไม่ไม่ ไม่ค่อยมีมาแบบเดี่ยวๆไม่มีเขาจะมากันเป็นกลุ่มคนจีนเขาจะมีลักษณะนิสัยกัน อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มอ่ะเออ เขาจะคบไปมาหาสู่กันหมดแหละคนจีนถึงกันหมดเออเขาก็เวลาถ้าเขาเจอของถูกอะไรเงี้ยหน้าหน้าประมาณใกล้ใกล้ใกล้ๆจะสิ้นฤดูกาลสตรอเบอรี่นะเดือนพฤษภาเออก็สตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่ทำแยมมันถูกลงไงเออเขาก็จะมาซื้อพวกนี้ไปกินเออแต่ว่าพวกนี้จะไม่ต่อราคานะถ้าเป็นมาทำงานแล้วก็มาฝึกงานอย่างแบบ เขาเรียกว่ามาฝึกงานอะไรแต่ก็คือมาทำงานนั่นแหละเรื่องของเรื่องนะ <laughs> มันเขาเรียกบาลีนะคะอืม อันเนี้ยเสร็จจากคนจีนต่อมาก็จะเป็นพวก เอ่ออาจจะมีพวกคนฟิลิปปินส์อ่าคนฟิลิปปินส์นี่เขาก็จะมาซื้อ เขาก็จะไม่อะไรมากอะนะคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็จะมาซื้อพันเยนซื้อทำแยมมั่งซื้ออะไรเงี้ยแต่ก็มีอีกคนนะอย่างคนฟิลิปปินส์ที่เขา เขาได้ผัวรวยนะอยู่อยู่แถวแถวโตเกียวเนี่ยเป็นลูกค้าประจำนะอันนั้นก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็จะไม่อะไรมากมายนะเขาก็จะมาซื้อแล้วก็กลับไปอะไรเงี้ยเขาไม่จะไม่มาต่อแล้วคงราคาเลยนะมัน มันก็แล้วแต่ระดับของคนนะว่าคนไหนจะได้ผัวรวยไม่รวยคนไหนจะต้องประหยัดกินประหยัดใช้คนไหนจะต้องแบบ เออไม่ต้องอะไรมากมายอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับคนไทยนั่นแหละก็มีคนฟิลิปปินส์เขาก็ได้ผัวรวยอย่างเงี้ยเออเขาก็จะมาซื้อซื้ออันที่มันแพงๆไปนะกล่องกิโลสองพันห้าร้อยเยนเนี่ยเขาซื้อไปทีซื้อไปสี่กล่องห้ากล่องอะไรเงี้ยก็เป็นเงินผัวเขานะเออก็ นะก็ ก็เนี่ยก็ก็ถือว่าเขาโชคดีไงแล้วเขาก็มาสนับสนุนเราก็ดีไง <laughs> แล้วก็ต่อมา คนฟิลิปปินส์แล้วก็ที่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกคน เอ่อคนโซนอินเดียนะแขกอินเดียนะ โซนนั้นอะ โซนนั้นจะแบบ อ่ะเดี๋ยว อ่ะพูดโซนฝรั่งก่อนก็มีฝรั่งนะคะมีฝรั่ง ฝรั่งที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะเขาจะก็ทำตัวแบบปกติมากเลยนะเขาฝรั่งที่อยู่ญี่ปุ่นนะก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาไม่ไม่อะไรเลยแบบ ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปอ่ะเออเวลาเขามาซื้อเนี่ยเขาก็มาซื้อสตรอเบอรี่ทำแยมไปกินนะเออฝรั่ง แล้วพูดภาษาเขาพูดภาษาอังกฤษนะไม่รู้ไม่รู้ฝรั่งประเทศอะไรพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็เก่งมาก <laughs> เวลาเขาพูดกับเมียเขาเน่ะเขาจะพูดภาษาอังกฤษ บ้างแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นบ้างเออพูดกับเราเนี่ยเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่นอ่าเขาก็มาซื้อห้าร้อยเยนอะไรซื้อสตรอเบอรี่ทำแยมไปไปกินนะเขา เขาไม่ได้อะไรมากเลยแต่แต่ฝรั่งไม่มีการต่อราคานะเขาก็มาซื้อของที่ที่มันมีนี่แหละไปกินอืม แล้วก็ต่อมาก็เป็นโซนของทางอินเดีย โซนทางนั้นอ่ะเราจะแยกไม่ออกหรอกว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรมันหน้าตาเหมือนกันหมดอ่ะผิวเขาเข้มๆอ่ะนะแล้วก็มี เอ่อ มีบางบางคนเขาก็ไว้หนวดไว้เขานะบางคนก็ไม่ไม่ไว้หนวดไว้เขานะคะ ถ้าเป็นคนทางอินเดียหรือทางแถวนั้นอะที่เขาเปิดร้านขายอาหารอินเดียอาหาร อาหารทางโซนแถวนั้นอะ เขาจะเข้ามาดูแต่เขาไม่ซื้อนะ <laughs> คือคือเข้ามาเนี่ยเออคนพวกนี้เข้ามานะมันเข้ามาแล้วมันก็ไม่ซื้อเขาก็จะว่ามันแพงอะไรเงี้ยเออเดินเข้ามากันทั้งผัวทั้งเมียนะ แล้วเขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็ดูเขาบอกมันแพงเขาก็ไม่ซื้ออ่าคนถ้าถ้าเห็นแล้วเดินเข้ามาแล้วเขาเป็นโซนทางอินเดียทางอะไรพวกนี้เข้ามา ส่วนมากจะไม่ซื้อนะคะ ไม่ไม่ไม่ค่อยซื้ออ่ะคนไทยเราก็ซื้อนะเออคนไทยที่มาซื้อสตรอเบอรี่ไปกินอิจิโงกาลีอะไรเงี้ยคนไทยนี่ก็จะแบบกินแต่ว่าถ้าโซนทางนั้นอะทางอินเดียนะ เขาจะไม่ซื้อเขาดูเฉยๆเพราะมันแพงเลยเขาก็เขาก็เดินกลับไปอะไรเงี้ยเออคราวเนี้ย เดี๋ยวจะวกเข้ามาวันเนี้ยวันเนี้ยเฝ้าร้านคนเดียว เฝ้าร้านคนเดียวป้าจะต้องไปทำงานที่ House สตรอเบอรี่เออก็มันก็มีอะไรประเดี๋ยวประดังเข้ามาเยอะแยะนะคะช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า อ่าโรคไวรัสระบาดคราวเนี้ยเมื่อเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยนะเขาประกาศว่า คนที่อยู่ในจังหวัด ในโตเกียวชิบะ ไซตามะ แล้วก็ อะไรอะ อะไรคานากาวะ แล้วก็ยามานาชิอะไรแถวๆเนี้ยที่มันอยู่ปริมณฑลถ้าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือจังหวัดที่อยู่ในรอบกรุงเทพอ่ะกรุงเทพปริมณฑลอ่ะ คืออยู่ในเนี้ย โตเกียวชิบะ ไซตามะยามานาชิคานากาวะที่มันอยู่รอบๆโตเกียวน่ะ เขาบอกว่าให้อยู่บ้านให้ให้อยู่บ้านมัน ให้อยู่บ้านอ่ะก็เหมือนกับเมืองไทยอ่ะอยู่บ้านหยุดโลกช่วยชาติอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เขาประกาศพอประกาศมาปุ๊บคนก็ไปซื้อของกันแบบลุมไปซื้อของอีกรอบหนึ่งนะคะ คือตอนที่จุ๋มไปไปซื้อของที่ซูเปอร์วัน รู้สึกจะเป็นวัน วันอังคารอ่าวันอังคารนะ วันอังคารเนี่ยมันสถานการณ์อะไรมันก็ปกตินะที่ช่วงที่ช่วงอะไรมันก็มีขายปกตินะก็ไปซื้อมาตามตามที่เราอยากได้แค่นั้นนะฮะก็ไม่ได้ตุนอะไรเออแล้วคราวนี้พอวันรู้สึกว่าเป็นวันศุกร์ วันพฤหัสวันศุกร์อะไรเงี้ย เออคนเขาก็ไปกวาดซื้อของกันอีกรอบนะคะกระดาษทิชชงทิชชู่แล้วก็ตุนกันแบบ โอ้ซื้อกันกว้าง แบบ เชลฟ์นี่ว่างเลยนะชั้นวางของนี่ว่างเกลี้ยงเลยอ่ะเออแล้วก็เออก็โชคดีนะที่เราไปซื้อของวันอังคารแล้ววันเนี้ย แล้วก็โชคดีคราวนี้ พอมาถึงวัน วันเสาร์เนี่ยวันนี้วันเสาร์เนี่ย ก็เราก็กังวลใจนะว่าเออพอเขาประกาศออกมาอย่างนี้แล้วคนจะมาซื้อซื้อของไหมแล้วเขาจะมาซื้อสตรอเบอรี่เราไหมก็กังวลนะแต่ว่าก็เออก็พอดีก็ป้าก็ต้องทำงานที่เฮาเราก็ต้องเฝ้าร้านคนเดียวก็ก็คงไม่เป็นไรก็คงจะทำได้นะเพราะว่าคนเขาก็คงจะมาไม่เยอะอะไรเงี้ยก็มาก็ขายเท่าที่ลูกค้ามาซื้อนั่นแหละเออแต่ก็เตรียมร้านวางของจัดของอะไรให้เรียบร้อยรอลูกค้านะคะ เออแต่ก็ลูกค้าเขาก็มานะเขาก็มากันเออมันก็ ก็เขาก็มาซื้อนะคะก็จะมีทั้งพวกที่ ลูกค้าที่อยู่แถวๆนี้แล้วก็ลูกค้าที่มาจาก ตัวจังหวัดชิบะแล้วก็มาจากที่ไกลๆที่เขาเป็นข้าราชการนะคะเขาเป็นข้าราชการเขาจะมีตั๋วนะคะแป๊บนึงนะ เขามีตั๋วพวกนี้นะคะ ตั๋วอันเนี้ย ตั๋วอันนี้นะคะ เห็นไหม ไม่ให้ดูชื่อนะ ตั๋วเนี่ย มันเป็นตั๋วที่เขาจะหักเงินจากข้าราชการคนละ คนละ สองหมื่น เยนต่อปีเพื่อที่ให้คุณไปจับจ่าย ซื้อของในร้านที่เขาที่เขาร่วมเข้าร่วมโครงการเขาให้อยากจะให้พวกข้าราชการเนี่ยไปสนับสนุนเกษตรกร พวกที่ทำ ผลไม้ทำอะไรพวกเนี้ยมันมีหลายที่นะเออมันมีหลายที่มากเลยเออเขาก็ มันจะหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยถ้าไม่ใช้นะมันจะหมดอายุ วันเนี้ยลูกค้าเขาก็วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ลูกค้าเขาก็มาซื้อกันนะคะก็ นะก็ก็ได้ได้ยอดขายจากตรงเนี้ยเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็ ลูกค้าที่อยู่แถวนี้ก็ก็มาซื้อก็ เออก็ นะคนคนเขาก็ยัง ออกมาซื้อของกันนะเขาก็ยังออกมาซื้อของนะแต่ว่าเขาอาจจะมากันด้วย รถส่วนตัวเขาจะไม่มารถไฟรถบัสอะไรเงี้ยเขาจะป้องกันตัวเขานะคนญี่ปุ่นนะ เออแล้วก็ นะคะประเทศญี่ปุ่นเองก็ยังยัง ประสบปัญหาเหมือนกันเหมือนกับเมืองไทยนั่นแหละแต่ว่าเออมันอาจจะไม่เพิ่มกันแบบ แบบรุนแรงรุนแรงเหมือนเท่าเท่าเมืองไทยเหมือนอิตาลีเหมือนอเมริกาอะไรเงี้ยนะคะประเทศญี่ปุ่นก็ก็ยังอยู่ในสภาวะที่ ที่ยังก็ลำบากเหมือนกันเออยังมันยังไม่มันยังไม่หยุดอ่ะเออมันก็ยังเพิ่มขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะคะก็วันนี้ก็อยู่ร้านคนเดียวเพราะเนี่ย ก็ก็ เออบางช่วงก็มีลูกค้ามาเยอะบางช่วงก็มีลูกค้ามาไม่เยอะมันก็ ก็ทำไปแพ็คไปขายไปคนอยู่คนเดียวนะคะแต่ก็ มันก็ผ่านไปได้นะคะเพราะลูกค้าไม่ได้กรูเข้ามาทีเดียวมาตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่จะต้องไปรับลูก ประมาณสามโมงก่อนสี่โมงเย็นจะต้องไปรับลูกที่โรงเรียนอนุบาลป้าไปรับไม่ได้เพราะเขาทำงานเขาติดงานสำคัญมากแต่ต้องทำให้มันเสร็จรันมันตั้งแต่ตอนเอ่อ สิบโมงสิบเอ็ดโมงจนถึงเย็นเลยนะคะก็ไปรับลูกเขาเนี่ย ปิดร้านแล้วลูกค้าก็มา เขาบอกว่าเขาไปทำธุระแล้วขากลับมาเนี่ยเขาจะซื้อกลับบ้านเขาจะกลับชิบะนะ คราวนี้ก็ พอเราปิดร้านแล้วออกออกไปออกไปหน้าหน้าบ้านแล้วแต่ก็เขียนโน้ตติดไว้นะว่าจะกลับมาตอนสี่โมงเย็น <laughs> เขียนโน้ตทิ้งไว้พอเปิดประตูไปปุ๊บลูกค้าก็มีสตรอเบอรี่ไหมอะไรเงี้ยเออเราก็ลูกค้าเขาเขาอุตส่าห์แวะมาหาเราก็ก็เปิดชัตเตอร์แล้วก็เปิดร้านแล้วก็ขายให้เขาเออก็ เขาก็ พอเขาฟังสำเนียงเรานะเพราะเขาก็ว่าเป็นคนที่ไหนแล้วเออเราก็บอกว่าเป็นคนไทยเออเขาก็บอกว่าเออ ลูกสะใภ้เขาน่ะเป็นคนจีนค่ะบอกลูกสะใภ้เขาเป็นคนจีนแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันลูกสะใภ้เขาอยู่โตเกียวส่วนคุณยายคนนี้เขาอยู่ชิบะเออก็ก็คุยกันนะคะก็ เออเขาบอกว่าเขาก็ฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่องหรอกเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าคนที่เขา มีความเกี่ยวพันกับคนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะสนใจที่จะคุยเรื่องต่างชาตินะคะกับเราเราก็ก็คุยกับเขาไงอืมส่วนเรื่องสำนงสำเนียงที่เราพูดภาษา ภาษาญี่ปุ่นอ่ะเราพูดยังไงเราก็พูดไม่เหมือนเขาหรอกอืมเพราะว่าก็เหมือนกับคนต่างชาติที่ไปพูดภาษาไทยอ่ะพูดยังไงมันก็จะไม่เหมือนคนไทยพูดนะคะเออก็ไม่เป็นไรไงเออเขา คนที่เขาคนที่เขาถามเราก็คือเออก็ตอบไปตามนั้นแต่คนที่เขาไม่ได้ถามก็ไม่ไม่ไม่อะไรขอให้สื่อสารกันรู้เรื่องก็เอาละเออการเรียนภาษานะเพราะว่าถ้าเราพูดอีกภาษาหนึ่งไม่ชัดแสดงว่าเราพูดได้ได้มากกว่าสองภาษาอืมมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าเอาแค่ว่าเราฟังเขารู้เรื่องสื่อสารกันรู้เรื่องเป็นพอนะคะอืมนั่นแหละ เขาเนี้ย พอพอขายของให้คุณยายคนนี้เสร็จแล้วก็บึ่งไปรับลูกแล้วก็กลับมาเออกลับมาเปิดร้านอีกรอบหนึ่งนะเปิดร้านอีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็ลูกค้าก็มาเออก็มากัน มากันเช้าเย็นๆอ่ะแต่ไม่ได้มากูนเข้ามานะก็เราอยู่ร้านคนเดียวเราก็รับมือไหวไงเออคราวนี้ก็ ก็ยังไม่ปิดร้านก็ยังไม่ปิดร้านก็ยังเออ ทำนู่นทำนี่เก็บของอะไรทำเตรียมเตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะก็แล้ว ฮานะจังก็อยากกินนู่นกินนี่ก็ ก็จัดการอะไรให้ลูกคราวเนี้ยลูกค้าก็เข้ามาว่าจะปิดร้านแล้วแหละ ว่าจะปิดร้านลูกค้าก็เข้ามาเป็นลูกค้าประจำนะเพราะว่าเขามีบัตร มีบัตรของทางร้านด้วยเออเป็นบัตรบัตรสะสมแต้มนะเขาก็มาซื้อพันเยนเออก็ว่าเออคนนี้ก็คงจะเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละเออคราวนี้ก็ ก็ก็ยังมีคนเข้ามาอีกนะ คราวนี้พอคนนี้ออกไปก็มีคนว่าตอนนั้นมันหกโมงครึ่งแหละเออมันหกโมงครึ่งแล้วคราวนี้ก็ เฮ้ยแต่เข้ามานี่เป็นหน้าแบบทางโซนอินเดียทางโซนนั้นมาเลยอ่ะอุ้ยตายแล้ว ทำไง มันจะเข้ามาดูหรือแบบภาษาก็ก็ก็พูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดถ้อยชัดคำอ่ะนะคะ อืม ก็ มันคงไม่ซื้อแน่เลยอะไรเงี้ยคราวนี้ก็ แต่เขาเข้ามาแล้วเขาซื้อไงก็ คนทางโซนนี้มัน เฮ้ยมันมีคนซื้อให้เราด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เลยถามเขาก็บอกว่าเขาเขาพูดก็ตะกุกตะกักนะเขาบอกว่าเขาต้องการพันเขาต้องการโทเจียวโตเมะเราก็บอกว่ามันไม่มีวันนี้มันหมดแล้วมันก็เหลืออีกพันพันเนี้ยจะเอาไหมเขาก็บอกเออเขาบอกว่าเขาเอา เนี่ยเซงพันเยนเนี่ยเขาบอกเขาเอาสี่แพ็คแล้วก็ถามซ้ำนะคะมันพูดมันมันจะสื่อสารกันตรงไหมกันเนี่ยมันซื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยคราวนี้ก็ เขาบอกเอาสี่พันเยนเขาบอกว่าเอาสี่แพ็คเอาเอาสี่เนี่ยเขายกมือขึ้นมาสี่อันนี้คราวนี้เราก็บอกเออ แล้วก็จะแพ็คอีกสามอีกให้อีกสามแพ็คนะเพราะมันมีวางอยู่แล้วแพ็คหนึ่งคราวนี้เขาก็เลยบอกว่า แล้วราคาสองพันห้าร้อยเยนมีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มี มีอะไรเงี้ยเออจะเอาไหมอะไรแต่ แต่ว่ามันไม่มีโทเจียวโตเมะนะอะไรเงี้ยเขาก็เออเขาบอกว่าให้เอาสองพันห้าร้อยเยนกับพันเยนอันนึงอะไรเงี้ย เออเราก็สื่อสารตรงกันแล้วนะคะคราวนี้ก็เราก็เออเดี๋ยวเราจะแพ็คให้เออก็จะก็จะแพ็คให้คราวเนี้ย เขา เขาก็ เขาก็บอกว่า เออเออเดี๋ยวเขาจะรอคราวนี้เราก็ไปแพ็คเดินไปหาสตรอเบอรี่เออเดินไปหาสตรอเบอรี่คราวเนี้ย เขาก็บอกว่าเนี่ยระหว่างที่รอเนี่ยเออระหว่างที่รอเนี่ยเขาบอกว่าเขาน่ะ เออเขาเป็นเป็นแฟนของคนที่มาซื้อบ่อยๆที่เขา เอาผ้ามาคลุมหัว เอออันนั้นคือคือคือโอ๊กซังของเขาเขาบอกเขาจะพูดช้าๆนะเราก็จับใจความอย่างเงี้ยได้นะว่าว่าได้อย่างเงี้ย อ๋อก็เลยก็เลยนึกออกอ๋อคนนี้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่าคนนั้นอ่ะเขาเป็นคนญี่ปุ่น เป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าเขาแต่งงานกับคนปากีสถาน แล้วเขาจะต้องเอาผ้ามาคลุมหัวมันเกี่ยวกับศาสนาหรืออะไรของเขานี่แหละอ่า เขาเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเขาว่าเขาเป็นแฟนของคนคนนั้น เออนั่นแหละเออก็ก็เข้าใจเขาเนี่ย เราก็ไปแพ็คพอรู้ว่าเป็นคนคนนั้นเป็นลูกค้าคนนั้นเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะมาซื้อมาซื้อเนี่ยเขาจะซื้อไปทีละ สี่พันห้าพันเยนนะคะอ่าเขาเป็นคนญี่ปุ่น แต่แต่งงานกับคนปากีสถานอ่าคนปากีสถานนะก็เป็นทางโซนแขกๆเนาะทางอินเดียทางตรงทางโน้นอ่ะ ประเทศใกล้เคียงกันนะคะเขาเนี่ยระหว่างที่แพ็คสตรอเบอรี่อ่ะก็เดินไปไปที่ที่สตรอเบอรี่มัน มันก็วางเรียงกล่องสตรอเบอรี่วางเรียงกันเขาเนี่ย เขาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาพูดพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้แหละเออพูดแบบน่ากลัวนะ <laughs> เราก็กลัว เขาเขาเหมือนกับเฮ้ย ช่วงนี้มันสถานการณ์โควิดคนตกงานตกงานเนี่ยมันจะมาปล้นกูหรือเปล่า <laughs> ก็ ปล้นกูหรือเปล่าวะ คือด้วยความหน้าตาเขามันน่ากลัวไงคนทางทางทางแขกทางโซนนั้นอ่ะมันเป็นแบบเราไม่ชินไงเออแล้ว ช่วงนั้นเป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วไงมันแบบเออรู้สึก รู้สึกไม่ดีอ่ะแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์เหมือนกับมันนัดหมายให้คนรุมกันเข้ามาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็กลัวคราวนี้ก็ คราวนี้ก็ เออก็ ก็แพ็คสตรอเบอรี่ให้เขาอ่าแพ็คสตรอเบอรี่ให้เขาก็ ก็ทำไปทั้งทั้งกลัวนั่นแหละแต่ก็ใจดีสู้เสือนะฮะใจดีสู้เสือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ ก็ก็ไม่เป็นไรไงเออแต่ว่าในมือเขาเน่ะเขาถือเงิน หมื่นเยนอยู่ในมือเออมันคงจะมาจ่ายเรานั่นแหละนะ <laughs> มันก็คงจะมาจ่ายเรามันคงจะไม่มีอะไรเลวร้ายนะก็นะก็แพ็คแพ็คแพ็คให้เขาเออแล้วก็ชวนเขาคุยเออก็ ก็เบาใจไปหน่อยนึงเออว่าเนี่ยเออก็แบบ ถ้าเขาคุยกับเรารู้เรื่องหรือว่าดูลักษณะท่าทางมันไม่น่าจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยมันก็นะมันก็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 โล่งใจไปเปราะหนึ่งไงเออนั่นแหละ ก็เนี่ยค่ะ ลูกค้า มันวันนี้มันมีหลากหลายมากเลยนะฮะก็จะมีหลากหลายประเภทเข้ามานะแต่ถ้าเป็นโซนทางพวก อันนี้ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าแบบแบ่งแยกเชื้อชาติอะไรนะคะแต่ว่าถ้าเป็นโซนทางทางทางอินเดียนะเราก็จะแบบ ไม่รู้สิเราเรารู้สึกไม่ชินอะรู้สึกไม่ชินรู้สึกหน้าตาเขาจะมันจะดุดุไงมันจะแบบ ไม่รู้สิหน้าตาคนทางโซนนั้นมันจะดุดุนะมันจะแบบ ยังไงก็ไม่รู้อะเออมันจะไม่แบบทางโซนแบบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าทางทางเมืองไทยทางทางจีนทางญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ย ถ้าโซนนี้มันก็ยังแบบเออแบบนะเราก็จะชินไงเออแต่ถ้านานๆทีมีแบบแขกเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็แบบ เราก็กลัวนะ <laughs> กลัวนะแต่ว่านะแต่แต่พอเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเป็นสามีของคนที่มาซื้อบ่อยๆน่ะที่เขาโพกหัวน่ะเออก็ เอออย่างน้อยเขาก็เขาก็บอกเรานะแสดงว่าก็เขาคงจะเป็นผัวเมียกันจริงๆนั่นแหละถ้าไม่งั้นเขาก็จะพูดไม่ได้นะคะเออก็ นะวันนี้ก็ผ่านไปเออก็ เราไม่มีของพันธุ์ที่เขาต้องการให้เขาแต่ก็เราก็เลือกอีกพันธุ์อื่นที่มันที่เราคิดว่ามันมันมันน่าจะแบบเหมาะกับเขานะคะก็เลือกให้เขาก็แพ็คให้เขาอย่างดิบดีนะคะก็วันนี้ก็ผ่านไปอย่างแบบทุลักทุเลนะ <laughs> มีแบบมีแบบกลัวด้วยนะเออขนาดว่าบ้านเรานี่อยู่ใกล้สถานีตำรวจมากเลยนะอยู่แบบเดินไปถึงเนี่ยเอออยู่เดินไปไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อยเมตรนี่ก็ถึงสถานีตำรวจเลยนะเออแบบอยู่ใกล้มากเลยอะ กี่ร้อยเมตรอะประมาณร้อยเมตรแล้วกันเออไม่รู้สิ ประมาณนั้นอืม ประมาณร้อยเมตรนี่ก็ก็ถึงนะสถานีตำรวจแต่ก็กลัว เห็นเห็นแบบแบบคนแบบแขกแบบเข้ามาแบบนั้นอะกลัวกลัวแล้วก็คุยโทรศัพท์อุ้ยอุ้ยยังไงไม่รู้อะมันมันน่ากลัวไงเออก็นะวันนี้ก็ แบบเนี่ยก็เป็นประสบการณ์นะคะว่าเออแบบลูกค้ามันก็มีหลายแบบหลายแบบหลายเชื้อชาติมากเลยนะคะที่ญี่ปุ่นนะที่เราจะต้องได้เจอแล้วก็ได้รับมือเราต้องรับมือให้ได้นะมันก็จะมีทั้งแบบ นะมีแบบ บางทีก็สื่อสารกันคนต่างชาติเนี่ยบางทีเขาไม่ใช่ว่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นแบบรู้เรื่องนะบางคนก็แบบอยู่นานแต่แบบพูดยังเป็นคำๆอยู่เลยไงเออมันก็มีไงเราก็ต้องพยายามถามเขา ถามเขาให้มันชัวร์ๆนะก่อนที่เราจะรับออเดอร์หรืออะไรมาไม่งั้นมันจะผิดพลาดไงแล้วก็ถ้า ลักษณะของคนแบบท่าทางไม่น่าไว้วางใจเราก็ต้อง ต้องระวังนะ <laughs> ดูซ้ายแลขวาให้ดีๆอ่ะดูลักษณะท่าทางของคนแต่ว่าถ้า ถ้าถ้าเขาคุยภาษาญี่ปุ่นได้แล้วก็ชวนเขาคุยไงเออถ้ามันเราถามไปแล้วมันก็ตอบกลับมาเนี่ยแสดงว่ามันยังมันยังแบบ เออดูลักษณะท่าทางว่ามันสามารถที่จะอยู่ในอารมณ์ปกติไหมสื่อสารกับเรารู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยเออมันอาจจะแบบนะถ้ามันมัน มันไม่น่าจะดีไม่น่าจะ work ก็ต้องแบบ ก็ต้องต้องเตรียมทางหนีทีไล่ไว้นะ <laughs> นะคะก็ก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเนี่ยการอยู่ร้านสตรอเบอรี่เราก็จะได้เจอคนหลากหลายเชื้อชาติคนหลายรูปแบบมากเออเราก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็เรียนรู้คน พยายามปรับตัวแล้วก็เรียนรู้คนให้มันมากๆนะคะเราจะได้ รู้เขารู้เราไงเออรู้ว่าคนแบบนี้มามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้เออเราก็จะรับมือเขาได้ไงเออเนี่ยค่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะเป็นประสบการณ์ ในการ ขายสตรอเบอรี่แล้วก็เฝ้าร้านวันนี้ถ้าเฝ้าร้านคนเดียวนี่จะต้องแบบ จะต้องแบบ แบบตั้งสติให้ดีๆ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ เอามาฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ